สวัสดีครับ พูดถึงประเทศจีน หลายคนอาจคิดว่าเป็นประเทศที่ปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์ แต่สามารถพัฒนาตัวเองขึ้นมาได้ เป็นความภาคภูมิใจของคนที่ฝักใฝ่คอมมิวนิสต์ และก็ต่อต้านประชาธิปไตย เป็นหน้าเป็นตาของระบอบสังคมนิยม ที่จะเอามาอ้างว่าคอมมิวนิสต์ก็เจริญขึ้นมาได้ ไม่แพ้เสรีประชาธิปไตย บรรดาคอมมิวนิสต์ตัวเล็กๆ ก็หวังว่าคอมมิวนิสต์ตัวใหญ่จะเข้ามาอุ้มชูดูแล ในฐานะที่มีอุดมการณ์เดียวกัน เปิดบ้านต้อนรับแบบเต็มที่ หลายประเทศก็ได้รู้ซึ้งกับนิยามของคำว่าคอมมิวนิสต์ที่แท้จริง มันไม่มีคำว่าแบ่งปันเท่าเทียม ตามทฤษฎีมาร์กและก็เลนิน มีแค่ชนชั้นปกครองกับทาสที่ตัวใหญ่มีกำลัง สวาปามแบบไม่แบ่งใคร ตัวน้อยๆก็ได้แค่เอาตัวรอด กินเศษเหลือที่ตัวใหญ่กินทิ้งไว้ ตัวเล็กไม่มีสิทธิ์พูดอะไรได้ จริงๆทฤษฎีสังคมนิยมเขียนไว้ดีมาก ทำมาแบ่งกันแบบเท่าเทียม แต่ต้องมีคนบริหารจัดการคอยแบ่งให้ ตรงนี้ก็คือจุดอ่อนนะครับ พวกที่ได้เข้าไปบริหารก็เป็นมนุษย์ ก็เอาผลประโยชน์เข้าตัวเองพวกพ้อง ไม่ได้แบ่งให้ประชาชนแบบเท่ากัน และที่เลวร้ายกว่านั้นคือ ล้มไม่ได้ ตรวจสอบไม่ได้ ไม่มีกลไกในการตรวจสอบที่เป็นธรรม ดีที่สุดก็แค่ตั้งพรรคพวกของตัวเองขึ้นมาตรวจสอบกันเอง ก็ไม่ต้องลุ้นผลว่าจะเป็นอย่างไร โอเค ไม่มีทุจริต ดีทุกอย่าง ชมเชย พอประชาชนเถียง ก็เจอข้อหากระด้างกระเดื่อง มีโทษขั้นรุนแรง คนที่อยู่ในสังคมคอมมิวนิสต์อยู่แบบกลัวจนชิน จนไม่กล้าพูด ก็ปล่อยให้ตัวใหญ่ๆอยู่แบบสบาย ประชาชนยากจนขาดสารอาหาร ผู้นำอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์ เป็นปกติของคอมมิวนิสต์และก็เผด็จการ ทฤษฎีสังคมนิยมไม่ผิด มาร์กเลนินไม่ผิด แต่มันผิดที่ธรรมชาติของคน ผิดที่กิเลสของคน และระบอบสังคมนิยมไม่เอื้อให้คนส่วนมากมีสิทธิ์ในการบริหาร กลุ่มผู้นำก็เอาพรรคพวกมาเป็น เอาลูกหลานมาเป็น กินด้วยกันก็ไม่กล้าตรวจสอบกัน มันก็เละเทะ นอกเสียจากว่ามันจะหักหลังกันเอง แย่งอำนาจกันเอง ก็จะจัดการยัดข้อหาลงโทษยึดอำนาจ ไม่มีกระบวนการยุติธรรมใดๆทั้งสิ้น แอดมินพูดเสมอว่าประชาธิปไตยไม่ได้ดีที่สุด แต่ดีกว่าสังคมนิยมหรือว่าคอมมิวนิสต์ ประชาธิปไตยมีโอกาสพูด มีโอกาสเปลี่ยน จะมีคำพูดที่ว่าประชาธิปไตยจอมปลอม นักการเมืองซื้อเสียง นักการเมืองมีการคอร์รัปชันไม่ดี อยากปกครองแบบเผด็จการ แล้วดูประวัติเผด็จการทุกตัว ร่ำรวยมหาศาลตรวจสอบไม่ได้ เป็นคนดีแต่ว่าไม่ให้ตรวจสอบ ประชาธิปไตยไม่ดี4 ปีเลือกใหม่ เผด็จการไม่ดีไม่มีสิทธิ์เลือก ก้มหน้ารับกรรม ก็ไปถามประชาชนประเทศคอมมิวนิสต์ว่าเป็นยังไง เห็นหนีออกนอกประเทศไปสหรัฐ แคนาดา ออสเตรเลีย ยุโรป สแกนดิเนเวียจำนวนมาก ไม่มีประเทศเสรี หนีเข้าประเทศคอมมิวนิสต์ ไม่มีนักข่าวสายวิชาการคนไหน หนีเข้าเกาหลีเหนือ ไม่มีข่าวอาจารย์หนีไปอยู่กับรัสเซีย หอบลูกหอบหลานไปด้วย ไม่มีนะครับ ไม่มีข่าวด็อกเตอร์ โอนสัญชาติไปเป็นอิหร่าน มีแต่ส่งลูกหลานไปเรียนสหรัฐ หรือไม่ก็ไปเรียนที่ยุโรป เพราะว่าการศึกษาดี จะมีสักกี่คนที่ไปดูงานการศึกษาที่เกาหลีเหนือนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องให้ความเป็นธรรม ประเทศคอมมิวนิสต์ที่ส่งเสริมการศึกษาแบบจริงจังก็มี อย่างคิวบาอันดับต้นๆของโลก ตำราเอามาจากประเทศเสรี เวียดนามก็ใช้ได้เรื่องการศึกษา จีนอันนี้กรณีศึกษารูปแบบของจีน ตอนแรกปิดประเทศ ทำนารวมตามทฤษฎี พวกกลุ่มผู้นำคอมมิวนิสต์จีนยุคแรกก็หลงอำนาจเหมือนกัน มีการกำจัดคนเห็นต่าง ผูกขาดอำนาจ มีการคอร์รัปชัน มีการปฏิวัติวัฒนธรรม แต่ว่าจีนยังมีกลุ่มคนที่ยึดมั่นกับระบอบสังคมนิยมอยู่ หลังยุคเหมาเจ๋อตุงสิ้นไป ก็ให้มันจบไป แล้วก็ฟอร์มทีมกันใหม่ เปลี่ยนความคิด สิ่งที่ทำให้จีนเปลี่ยนคือโซเวียตมายึดพื้นที่ของจีน แล้วจีนสู้ไม่ได้ ไม่มีวิทยาการอะไร จีนก็เปิดประเทศปฏิวัติอุตสาหกรรม จีนรับสหรัฐเข้ามาคานอำนาจกับโซเวียต สหรัฐก็หวังให้จีนมาคานอำนาจกับโซเวียตในเอเชีย ก็สมประโยชน์กัน ตอนนั้นโซเวียตกำลังขยายลัทธิจะบุกเข้าไทยให้ได้ สหรัฐเพิ่งถอนกำลังจากเวียดนาม เพราะว่าถูกประท้วงหนัก สหรัฐก็ใช้จีน สนับสนุนจีนสู้กับคอมมิวนิสต์โซเวียต การที่จีนมาช่วยไทย เพราะว่าสหรัฐจีนแลกกับการช่วยเหลือทางเศรษฐกิจ และก็การทหารจากสหรัฐอเมริกา เติ้งเสี่ยวผิงถึงขั้นออกมาพูดว่า แมวสีอะไรก็ได้ ขอให้จับหนูได้เป็นพอ ก็คือการปล่อยจอยแล้ว ยอมให้กับสหรัฐ เพื่อที่จะได้รับการช่วยเหลือ ถ้ามัวแต่ยึดติดกับอุดมการณ์ทำนารวม ก็จะโดนโซเวียตกินไปเรื่อย จีนช่วยไทย เพราะว่าแลกกับการช่วยเหลือจากสหรัฐ ต้องยอมรับว่าจีนมิได้เสน่หากับไทยขนาดนั้น สิ่งที่จีนได้คือการช่วยเหลือเรื่องการค้าจากสหรัฐ อุตสาหกรรม การทหาร จีนเริ่มดีขึ้น ในขณะที่สหรัฐกับโซเวียตอยู่ในช่วงสงครามเย็น สหรัฐกับจีนก็ไปได้ดี สหรัฐหนุนจีนได้ประโยชน์2ทาง 1. ต้านโซเวียต 2. ใช้จีนเป็นแหล่งผลิตราคาถูก ส่งเข้าสหรัฐ ต่อมาโซเวียตล่ม สหรัฐสบายใจ ต้านคอมมิวนิสต์โซเวียตได้สำเร็จ แอดมินคิดเอาเองว่าอาจจะมีคนบางกลุ่มสนับสนุนนักศึกษาจีนให้ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตย เพราะถ้าล้มจีนได้ คอมมิวนิสต์ก็จะสูญพันธุ์ โซเวียตก็ไม่อยู่แล้ว อีกอย่างนักศึกษาจีนก็อยากเป็นประชาธิปไตยอยู่แล้ว แต่ว่าทำไม่สำเร็จ รัฐบาลจีนปราบปรามอย่างหนัก มีการสูญเสียเกิดขึ้น สหรัฐยุโรปถอนตัวในการช่วยเหลือจีน แต่ว่าฐานการผลิตยังอยู่ รัฐบาลถอน แต่เอกชนที่ไปลงทุนในจีนยังไม่ถอน และสัญญาการค้าสหรัฐยุโรปกับจีนก็ยังคงอยู่ ถอนแค่การทหารเท่านั้น จีนก็ยังค้าขายกับสหรัฐได้ นั่นคือที่มาของจีนว่ารวยขึ้นมาได้อย่างไร จีนไม่ได้ค้าขายกับประเทศคอมมิวนิสต์ จีนค้าขายกับสหรัฐ ด้วยความที่รัฐบาลจีนคุมทุกอย่างได้ ทั้งค่าแรง ประท้วงเรียกร้องก็ไม่ได้ ภาษีก็แล้วแต่รัฐบาลจีนจะเก็บกับใครอย่างไร จีนก็ออกกฎหมายยกเว้นภาษีให้กับบริษัทต่างประเทศที่เข้าไปลงทุนในจีน ทั้งไม่ต้องเสียภาษี ค่าจ้างก็ถูก มีคนแห่กันเข้าไปลงทุนเปิดโรงงานมากมาย จีนก็แลกกับการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิต พอจีนเริ่มรู้ก็เริ่มก๊อปปี้ เพราะว่าพอทำได้แล้ว พัฒนาการก๊อปปี้มาเรื่อย พอเริ่มมีเงินมากขึ้น ก็เริ่มซื้อเทคโนโลยี ซื้อคนที่มีความรู้ไปออกแบบผลิตในจีน จีนพยายามผลิตเองทุกอย่าง เพราะถ้าไม่ผลิตเอง แล้วบังคับใช้แบบนี้ ปล่อยให้นำเข้าได้แบบเสรี จีนจะขาดดุลมหาศาล เพราะว่ามีประชากรพันกว่าล้าน ก็ต้องผลิตเองใช้เอง รวมถึงผลิตขายด้วย ได้ดุลการค้าสหรัฐมากมาย คำถามคือ ทำไมสหรัฐไม่หยุดการนำเข้าจากจีน มันก็เป็นเพราะว่า 1 มีสัญญาการค้า 2 มันเป็นเสรี ห้ามซื้อขายไม่ได้ 3 ถ้าสหรัฐผลิตเอง ต้นทุนจะสูงมาก เพราะค่าแรงในสหรัฐสูง ราคาสินค้าก็จะสูงไปด้วย จะทำให้อัตราเงินเฟ้อสูงมาก ผลเสียมันเยอะกว่าผลได้ สหรัฐก็ทำได้แค่ขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากจีน หรือว่ากำแพงภาษี จีนก็ไม่เดือดร้อน เพราะว่าคุมต้นทุนได้ ยังไงก็กำไรอยู่แล้ว สหรัฐไม่มีทางเอาชนะจีนเรื่องการค้าได้ แต่ว่าจีนจะไปล้มสหรัฐก็ไม่ได้ ถ้าสหรัฐล้ม จีนก็ล้มไปด้วย ก็ต้องกอดคอกันไปแบบนี้ตลอดกาล เป็นการชิงไหวชิงพริบกันพอประมาณ แต่ไม่ถึงขั้นจ้องล้มกัน การที่บอกว่าจีนจะขึ้นมาแทนสหรัฐ ดอลลาร์จะกลายเป็นแบงก์กงเต็ก ก็เป็นแค่การมองแบบชาวบ้าน คิดว่าเขาเอาจริงเอาจังกันขนาดนั้น แต่ว่าจริงๆแล้วประเทศจีนเป็นประเทศที่มีเงินดอลลาร์ของสหรัฐ และพันธบัตรของสหรัฐเยอะที่สุด ถ้าสหรัฐล้ม เงินหยวนก็ล้ม โลกทั้งโลกก็ล้ม แม้ว่าจีนจะพยายามเก็บทองคำ แต่ไม่ใช่การแก้ปัญหาอะไร ต่อให้จีนตุนทองคำทั้งโลก ก็ไม่สามารถเอาชนะดอลลาร์ได้ จีนก็ทำได้แค่ประคองตัวในสถานะนี้เอาไว้ ก็คือสถานะคู่ค้ากับสหรัฐ สหรัฐพยายามเข้าหาอินเดีย ก็เพื่อเป็นฐานการผลิต เข้าหาเวียดนาม เข้าหาอินโดนีเซีย เพราะว่าค่าแรงถูกแรงงานมีเยอะ แต่ยังทิ้งจีนไม่ได้ จีนก็ดึงเอกชนของสหรัฐเข้ามาเพื่อความรู้ในการผลิต จีนก็ทิ้งสหรัฐไม่ได้ ล่าสุดประเทศจีนโชว์เครื่องบินใหม่ หลายคนตื่นเต้น บอกว่า f-22 กับ f-35 มีสะเทือนแน่ บอกว่ามันคือเครื่องบินรบยุคที่ 6 ของจีน ยังไม่ทราบชื่อ ถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้เครื่องบิน ดูจากภาพก็จะรู้ว่ามันไม่ใช่เครื่องบินรบ มันเป็นเครื่องบินทิ้งอาวุธโจมตี หรือว่า bomber มันตัวใหญ่ขนาดนั้น คนทั่วไปก็จะปั่นกระแสว่าจะเอาไปรบกับ f-22 บ้าง f-35 บ้าง ตามนิสัยที่ยังแบ่งประเภทเครื่องบินไม่ได้ J-36 คือชื่อที่ชาวเน็ตจีนเรียก แต่ว่าไม่เป็นทางการ มันไปคล้ายกับภาพสเก็ตเครื่องบินยุคที่ 6 ของสหรัฐ J-36 มีความยาว 23 เมตร มีปีกกว้าง 19 เมตร มันใหญ่เกินกว่าจะเอามาเป็นเครื่องบินต่อสู้ขับไล่ สืบไปสืบมานะครับ มันคล้ายกับ Hopeless Diamond ของบริษัท Lockheed Martin ซึ่งสำนักออกแบบ Skunk Works ออกแบบไว้ แต่ว่าตอนนั้นไม่มีเทคโนโลยีในการผลิตจริง ต่อมา Northrop Grumman เอามาทำเป็น X-47 Pegasus มันเป็นโดรน ถามว่ามีโอกาสไหมที่จีนจะได้แบบมาจาก Lockheed หรือว่าได้แบบมาจาก Northrop มันก็มีโอกาสเหมือนกัน เพราะเป็นการออกแบบในปี 1970 มันเก่ามากแล้ว สหรัฐไม่เอาแล้ว มันก็ไม่ผิดอะไรที่จะเอาไปให้กับใคร จีนก็เอามาปรับปรุงเอาอันนั้นมาจากรุ่นนั้นรุ่นนี้ แล้วก็ผลิตขึ้นมา จีนทำเป็น 3 เครื่องยนต์ เพราะแรงเครื่องยนต์ของจีนไม่พอ ใส่ 2 เครื่องไม่ได้ J-36 ชาวเน็ตจีนเรียกแบบนั้น ชื่อจริงๆยังไม่รู้ มันเหมาะเป็นเครื่องบินลาดตระเวนโจมตีภาคพื้น ไม่ใช่เครื่องบินขับไล่ต่อสู้ คนละทางกับ f-22 กับ f-35 แม้เอกชนของสหรัฐจะมีสิทธิ์ค้าขายกับจีน แต่ว่าจะให้เทคโนโลยีเก่าอยู่แล้ว ของใหม่ไม่ให้แน่นอนนะครับ ซึ่งไม่มีทางที่จีนจะไปแซงสหรัฐได้ สหรัฐก็อ่อยเหยื่อไปเรื่อย นี่คือความจริงที่มันเกิดขึ้น สหรัฐไม่ได้มาตื่นเต้นกับเครื่องบินใหม่ของจีน เพราะว่ารู้ไส้ในดีอยู่แล้วนะครับ